พี่เขาส่งรูปพระมาที่ไลน์แล้วผมก็เห็นว่าเออเป็นพระที่ที่เขาเล่นกันนิยม
เออ
คือพี่เขาเอาพระมาปล่อยเป็นเป็นพระหล่อหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดอันนี้มันเป็นเป็นบัวรอบนะเป็นพระหล่อนะครับนี่ให้ดูนะฮะซึ่งตรงก้นเนี่ยมันจะมีลายเซ็นอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพระหล่อยอดนิยมของหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นนะครับจริงๆไม่ใช่พระพี่
ค่ะ
เป็นพระใครครับ
พาแฟนค่ะ
พระแฟนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดูเบื้องต้นเนี่ยพระโอเคครับแต่คราวนี้ผมมาติดกับพี่เขาเรื่องของราคาอย่างเดียว พี่เดินทางด้วยราคาอะไร
สองแสนค่ะ
พระรุ่นนี้นะเป็นกิ่งบัวรอบนะฮะสร้างในปีสองห้าศูนย์แปดนะก็ช่วงนั้นเนี่ยเขาปล่อยให้เช่าบูชาองค์ละสามร้อยนะฮะก็ปัจจุบันมีการเล่นหากันเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนนะมีแต่ สองแสน สามแสน ขึ้นไปแล้วแต่การซื้อขายการตกลงราคากันนะอาจจะมีบวกลบแล้วแต่นะอย่างวันนี้พี่เข้ามาเนี่ยผมก็ต่อรองเขาแน่นอนนะฮะก็อยู่ที่ความสบายใจของพี่เขาด้วยเพราะว่าพระมันก็ดูที่สภาพเนาะอันนี้ก็แจ้งพี่ไว้ตามตรงองค์นี้ถ้าอยู่สักแสนแปดได้ไหมพี่เที่ยงถามแฟนก่อนไหม
ค่ะ คนละครึ่งทางไม่ถามด้วยเนี่ยฉันไม่ถามเลยสิบเก้า ไม่ได้ถามใครเลย
อืม
บริสุทธิ์ใจ
โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอดู อ่ะผมดูพระก่อน
ไม่เห็นหน้าเธอฉันไม่ลงให้นะหมื่นหนึ่งอะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่เอางี้ฮะผมเช่าพี่เขาครับพี่เขาเมตตาแบ่งให้แล้วฮะก็แสนเก้าหมื่นครับพี่เขาบอกคำเดียวเลยฮะขอบคุณมากครับพี่มีอะไรก็พี่ส่งรูปมาแล้วกันถ้าสนใจเดี๋ยวก็จะแจ้งพี่ให้เอาพระมาปล่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ